พี่ๆคะหลุดไปพอดีมีผืนที่8ด้วยจ้า ผืนที่8ผืนนี้นะคะเรียกเป็นลายเกล็ดเต่านะคะพี่ๆลายถี่ยิบเลยเหมือนเป็นลายเกล็ดเต่าในตัวเต่าอะนะ ก็ไหมเครือกับไหมจุน ขอโทษ ไหมเครือเป็นไหมจุนค่ะแต่ว่าไหมพุ่มเป็นไหมบ้านก็คืออันเดียวกันกับชุดที่เป็นไหมเครือเป็นสีม่วงดอกรักอะค่ะชุดเดียวกันค่ะแล้วก็ผืนนี้ก็มีหน้านางเหมือนกันค่ะนะคะ ผืนก็ คนที่ทอคนเดียวกันเพราะฉะนั้นคุณภาพ ความหนาของผ้าหรืออะไรต่างๆนะคะก็เหมือนกันกับผ้าคลิปที่ผ่านมา7ผืนนะคะถ้าพี่ๆสนใจลายแบบนี้ถี่ยิบแบบนี้ก็ทักทายได้เลยนะคะคุณภาพการันตีอยู่แล้วค่ะพี่ๆความหนาของผ้าเอ่ยแล้วก็ขนาดหน้าผ้าเอ่ยไม่ต่ำกว่า2เมตรค่ะ1x2เมตรไม่มีต่ำแน่นอนค่ะนะคะ ลองชมดูนะคะพี่ๆถ้าสนใจก็ทักมานะคะแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปนะที่จะนำเสนอก็คือมี8ผืนที่จะเอามาเรียงกันให้พี่ดูนะคะว่า8ผืนเนี่ยบางทีเอามาเรียงกันแล้วก็จะสามารถตัดสินใจได้อะค่ะว่าลายไหนที่เราพอใจนะคะลองดูรอชมอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะพี่ๆจ้ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ